ThaiPBS เปิดหลักฐานอีกหนึ่งการทำสัญญาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะระหว่างอบต.ราชาเทวะจังหวัดสมุทรปราการกับบริษัทบางกอกไฟถนนค่ะภายใต้โครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีพร้อมโคมไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์มูลค่ากว่า173ล้านบาทโดยข้อมูลที่น่าสนใจก็คือบริษัทที่ชนะการประกวด ได้งานชนะการประกวดราคาไม่ถึง 10,000 บาทค่ะ โครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีพร้อมโคมไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดกิ่งเดียวติดตั้งในพื้นที่อบต.ราชาเทวะจำนวน 1,823 ต้นมูลค่ากว่า 173 ล้านบาทใช้งบประมาณเงินสะสมประจำปี 2564 ของอบต.ราชาเทวะ กำหนดมาตรฐานผู้เข้าประกวดราคา ไปถึงระยะเวลาส่งงาน 190 วันแบ่งชำระทั้งหมด 9 งวดThaiPBS ตรวจสอบพบว่าบริษัทที่เข้าไปประกวดราคาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding มีทั้งหมด 3 บริษัทก็คือล่ำซำการโยธาจำกัด 172,883,500 ล้านบาท บริษัทบางกอกไฟถนนจำกัด 172,880,000 ล้านบาทและบริษัททรัพย์เจริญยิ่งเอนจิเนียริ่งจำกัดประกวดราคาต่ำที่สุด 95 ล้านบาทแต่ไม่ชนะการประมูล ขณะที่บริษัทผู้ชนะการเสนอราคาก็คือบริษัทบางกอกไฟถนนจำกัดระบุเหตุผลผ่านการคัดเลือกเพราะว่าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติและข้อมูลเสนอทางเทคนิคถูกต้องครบถ้วนและเป็นผู้เสนอราคาต่ำที่สุดสำหรับกรณีที่เสนอราคาและไม่ผ่านการอนุมัติThaiPBS ยังคงตรวจต่อเนื่องนะคะแต่เมื่อตรวจดูย้อนหลังโครงการที่เกี่ยวข้องกับเสาไฟฟ้าประติมากรรมและผู้ที่ได้ชนะการประมูลตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบันบริษัทบางกอกไฟถนนจำกัดได้งานกับอบต.ราชาเทวะจำนวน 11 สัญญาวงเงินสูงถึง 900 ล้านบาท และพบข้อสังเกตว่าปี 2562 มีรายชื่อบริษัทเอกชน 4 แห่งยื่นขอเสนอราคาเป็นคู่เทียบเกือบทุกโครงการ สำหรับความคืบหน้าที่อบต.ราชาเทวะวันนี้มีนัดประชุมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นกรณีการเตรียมจัดซื้อเสาไฟฟ้า เพิ่มอีก 720 ต้น งบประมาณกว่า 68 ล้านบาทแต่ต้องยกเลิกการประชุมเนื่องจากมีรายงานว่าสมาชิกอบต.คนหนึ่งติดเชื้อไวรัสโควิด -19